ป๊าดทุกคนมีฮอดในเสาวรส ในก็คือเม็ดนะคะ เม็ดก็คือเมล็ดเนาะ เมล็ดพันธุ์นะคะนะ มีฮอดในเสาวรส อร่อย โคตรอร่อยเลย มีฮอดในมัน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ Hey guys, welcome to my channel ทุกคนเขาบอกว่าแค่เปิดขวด ก็มีแรงแล้วก็สดชื่นนะ แค่เปิดขวดก็สดชื่น ทุกคนลองเปิดขวด เราซื้อมาจากตลาดวอลมาร์ท เดี๋ยวลองเปิดขวดนะ เขาบอกว่าแค่เปิดขวดก็สดชื่นแล้ว <laughs> เสียง โอ้ย เราชอบกิน เสาวรสนะคะทุกคน คิดอยู่ตั้งนาน ไม่ได้กินนานนะทุกคน เฮ้ย เสาวรสของแท้ หอมเสาวรส เสาวรสของแท้ ขวดละดอล29 เซนต์เดี๋ยวต้องไปเอามาอีก เดี๋ยวต้องไปเอามาอีก อันนี้เอามาลองแค่2กระป๋องนะ ใครชอบกินเสาวรส เสาวรสของแท้ เหมือนแบบคว้านออกมาจากหน่วยมันเลยอ่ะ โอ้ย คว้านออกมาจากผลมันเลยอะทุกคน ทุกคนอาจจะไม่รู้คำว่าหน่วยเนาะ หน่วยก็คือผล ผลก็คือลูก ลูกก็คือหน่วยนะ หน่วยภาษาอีสาน หน่วยมันน่ะนะ หน่วยเสาวรสน่ะนะ ผลเสาวรส ลูกเสาวรส เฮ้ย อร่อยเฮ้ย สดชื่นมีแฮงจริงๆ สมคำเล่าลือ สมคำเล่าลือเขาจริงๆ พอได้มีแฮงทำกับข้าวไปวัดพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะไปวัดเนาะ เราไปซื้อกับข้าวเองที่ตลาดนะคะ เราตั้งใจจะไปวัด แล้วกับข้าวที่เราซื้อมาทุกคน ไม่ถึง 40 เหรียญ 35 เหรียญ คือแบบเราได้แบบ ผัก ได้ลาบไก่นะทุกคน เดี๋ยวมาทำกันพรุ่งนี้นะ เราได้ลาบไก่ อร่อย ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ อาจจะไปหาช้าหน่อยเนาะ เพราะช่วงนี้ ยุ่งๆกับลูกกับสามี แล้วก็ ขนาดเราทำคลิปทุกคนยังได้ยินเสียงปั่นผ้าใช่ปะ งานไม่มีหยุดนะคะทุกคน งานบ้านมีให้ทำอยู่ตลอด นะ แล้วลูกเอกต้องสอน โฮมสคูลเขา เพราะว่าเขาจะได้เข้าโรงเรียนแล้ว แล้วสามี ก็เพิ่งกลับมาจาก ทำงานที่ต่างรัฐนะคะ มันก็เลยเป็น ว้าวุ่นกันไปหมดเลยทุกคน ขนาดตลาดอะยังได้ขับรถไปเองนะ เขาไม่พาไปแล้ว เขาบอกว่า you รู้เส้นทางแล้ว you ขับรถไปแล้ว you ก็ขับไปเองสิ you จะมารอ I ทำไม you ก็มีเงินให้เงิน you ไปแล้วนี่ เออนะ ดูมันพูดกับเรา <laughs> มันไม่ง้อ เออมันไม่ง้อเราแล้ว แล้วเราก็แบบว่ามันคิดว่าเราต้องไม่ง้อมันเหมือนกันนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ